อ๋อ อ๋อ
ปะเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กาสะมายังพันเต วิสุงวิสุงลักนะ ติสรณีนาสา วาจานวเจตสวาโพเตภุกมัง มนัญญังสังโฆปฏิคันตญตังตลันตะเลสังวริตุงวสัง
อันนี้เป็นยามเช้า บรรยากาศยามเช้าเนาะ มางานศพ นากระท้าง
อะไร มาจะกินลังไป เปลี่ยนนะ
ที่เจ้าเปรนึง ต้องลุกมวยฮันดูเปร
เปลี่ยนหนึ่งเรื่อง
เปลี่ยนด้วย
สา ภะคะวะโต อะระสัมมา สัมพุทธัสสะ มะยังพันเต อิมัง บิณฑิปะตัง โอทานัง เทมิหัง ปะโกโหมิ ทุติยัมปี อิมัง บิณฑิปะตัง โอทานัง เทมิหัง ปะโกโหมิ ตาติยัมปี อิมัง บิณฑิปะตัง โอทานัง เคมิหัง ปะโกโหมิ สาธุสาธุ อันวัตถุทาน เพื่อสักการะบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้า เพื่อส่งบุญกุศลผลบุญอันประเสริฐไปหาดวงวิญญาณของป้าตุมมีผู้ที่ลาโลกนี้เด้ออานิภิกขานิ สาสุสัพพเพียรสนานิสากิรินาเพสสานิสัพพโพสนะหารานิ สะตัมภรานิ สะจิตตปทุมมีมรณานิ อิมานิ มายังพันเต ภัตตานิ บินดีภัตตานิ มัทกะภัตตานิ อัฏฐบูสิตัง กัปปาลุขัง ปัจจญาทานัง พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ บูเสมา
สาธุ
อันนี้ ก็อันนี้ ไอ้ นี่ของอย่าป้องหันพักเพิ่นบ่ได้เอาจะเอาไว้เอ้ย โอ้ยจะไป อยู่นั่นเฮ้ย
นี่จานนี้เอานี่จานนี้จานนี้จาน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  อันนั้นใส่รถรถอันนั้น ใส่รถรถ
ตื่นมันแห้งว่ากับแก่
ไฟเชียร์
บ่มีกับไฟบ่มีบ่
เอาหับนี่ก่อน
บ่มี
วะติลังวะตายังกายโยปตาวิงสีเสสติสุโธอเปตาวิญญาโนนิรันตังวากาลิงคลัง
นี่นะผู้บวชช่วงนี้แล้วใครคารวะอัน อ่าจานครับ
ศิลวะสิภาวาบอ
บ่ให้ยาย
เอาแม่ขาวไอ้จัวหมูบลงเด้อ จัวหมูบลง
เอา ว่าน้ำคนเด้อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เอาเบาๆเสียงนี่เด้อเบาๆเสียงนี่เด้อ
พวกขน้อย ได้มีคันหา ซึ่งตกแต่งด้วย
แล้วแล้วอะไรก็อันนี้อะไรก็อันนี้พายังบ่ทันแล้ว
ไปไปลง
ไทยน้ำว่าจะไปก้อนแล้วนี่จ้ะ
เออ นะ
เต็มได้อย่าง
เออ
ออกมาถูกคนโอ้ยสามร้อยครอบครัว
เออ เออผู้สุกผู้เกลแล้วก็มีเนาะ
นี่คนแก่นี้
เออ
สุกเด้
เออ ทางอันนี้ได้สะหมดบ้านบ่มาพากันป้านนี่
หมดบ้านเอารถทอดเด้
เออรถพอด อันนี้ก็มาฮอดภาษาแล้วก็ท่าแต่รถศพมา ทางยาคูก็มาฮอดแล้วตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ เอางานศพเฮอออกตัวนั้นโยมได้เบิ่งนำกัน
อันนี้ตั้งเนี่ย เก่าไฟใหม่นี่กกเต้าเต้าเต้า
เออกกตาว
ก็ยังมีอยู่แต่ลำมันนี่หากจนร้ายมันใหญ่จนเขาจะตัด
อันนั้นเขาก็กินคือกันบ่
โดย
เออ
เขาแกงใส่กบใส่เขียดนั่นแหละเขาอ้อม
มันเป็นคือกับมันยอดขาว
จุวางนี่แหละ วางทางแว่แล้ว พี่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 บอลมันอยู่พี่ พี่บอลมันอยู่พี่พี่พี่ ให้มันมอดได้ให้มันมอดได้
บ่ได้หมดไดกระบองกันบ่
เลยมาเลยนะ
เนี่ยนะเต้าหมูนอน อันยังมันมี โอ้ นี่นี่เจ้าให้เที่ย ดิดจะนอน
โอ้ยอ้อมเมียนจะนอน
ว่าอยู่ในท้องยางนี่มันก็อยู่
มีเกลือยังกินบ่เป็นนี่นะใช้เกลือใช้ปิ้งปลา
โอ้ย
มาคนนั้นแล้ววิชาการคนมาเตียงเตียง
คือว่าเตียงเนาะ
กิน งัวไปโตพุ่นขากินก็ได้ ขาดน้อย
โอ้หนาวหนาวหนาว หนาวหนาว
สามีนาทิเมเอตสังไสโย
ว่าดังๆเด้อ นิรุนสันติ เตสัง หูปัสสะ โมสุโข อานิจจา วัตสังขารา อุปาทาวะ นะธัมเมนุรุนสันติ เตสัง อุปสติ สุโธ อาเป ตวิญญาโน นิรัตถังวะ ขะลิงขะลัง อาลง
ให้ระบัดเมียนมันตัวละก็ ปัดเที่ยวเจ้าของอะไรอ่ะปัดเที่ยว
เคลื่อนเจนะตัวไหน เคลื่อนที่เราไประยุบนะเคแล้วว่าจะไป เคลื่อนมองจีวะ
ลูกโลดจ้วให้เขาลูกโลด บ้างเอามาใส่นี่โลดบ้างถอดแต่เงินเนาะ
นี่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 จั่วไม้ไอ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 ้แม่ขาวนี่เด้อมาเอาดอกไม้อันนี้เด้อมาวางเพิ่งเย็นก่อนเด้อเอา จั่วเอาคนละคนละคนละ
มาพี่ก็ได้ จะไล่
ใช้ถูกเทียน ในขาวจะนอน ถูกเทียน วางถูกวางเทียน ในเริ่ม วางถูกวางเทียนต่อแม่ขาวย้ำมาพี่แม่ขาวย้ำมาพี่ จะนอนในถาไทยหู อานันทาอันนั้นเด้อเพิ่นออกไปเด้อ
มุกมุกแล้วก่อนนี่เกิดอยู่มุกก็บอกอีลิฟก็เกิดแน่ อีมุกก็เกิดอยู่มุกอีลิฟก็เกิดอยู่มุก
ผู้ชายผู้ชายกับผู้หญิงฝนตกมาแห้งมันลงบ่ได้
ส้ม ส้ม ไก่นี่มอบทางนี้เลยเรา เออเอามันนั่นนั่นการ ปล่อยมาทางนี้เลย
พุทธบัญญัตัง อัฏฐสิกขัง นิคิตามิ ตุติยัมปิ อิมัง
วังแล้วนี่มีโอกาสตอนเช้า มีโอกาสเป็นอะไรเจ้า
ตอนนี้ก็หลังจากมาแต่ปลงศพพอไม่ออก ก็มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปวิดีโอไว้เพียงส่ำนี้ก็ขอบมกขอบเจอที่เฮามาติดตามรับชมเบิ่งแล้วก็มีข้ามโฆษณาเนาะพอไม่ออกกัญญาคูก็ขอบมกขอบเจออยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่านให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขเนาะเบิ่งคลิปนี้แล้ว อ่าก็ขอบมกขอบเจออีกเทื่อหนึ่งเนาะอ่ามันก็สิมีมีประโยชน์บ่หลายมากมายเพียงแต่ว่าจะเบิ่งวิถีชีวิต บ้านเฮาเนาะการปลงศพแต่ละบ้านมันก็ต่างกันพอไม่ออกเอ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท้ายสุดนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อสำบายดี